สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Smiling Tarot by Ta ค่ะ ลงตามไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อ ตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ อืม ใครอยากได้ Tiger Eye อันนี้มีเส้นเดียวนะคะ หินแปดมิลมั้งอันเนี้ย ตาขายเส้นเดียว เส้นของตาสิบห้าเซนมั้ง สิบห้าเซนแหละ ตาข้อมือสิบห้าเซน ใครอยากได้ทักส่วนตัวมาเลย at n o n g t a นะคะ อืม โอเค ก็ ก็วันนี้ ตาจะทำคลิปมีใครบางคนกำลังอยากติดต่อคุณ มาดูกันว่าเขาคือใคร ติดต่อด้วยเรื่องอะไร แล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ วันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้อาจจะไม่ได้มีขายตามโซเชียลนะคะ โพล่าทาโร่เนาะ แต่อาจจะไม่ใช่สิ ไม่ได้มีขายในแบบ Shopee Lazada มั้งคะ แต่ว่ามีขายในเพจ Facebook อืม ลอง search กันดู พี่หมี ได้ ได้ไพ่ทาโร่มาแล้วก็ได้ไพ่ราศีมาด้วยนะคะ ถ้าคนซื้อ ทันนะ อืม โอเคค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ มาดูกันค่ะว่าคนคนนี้คือใคร แล้วเขาจะติดต่อคุณมาเมื่อไหร่ ขอดูตัวเลขก่อน ตัวเลขเดือนที่มีความเกี่ยวข้องนะคะ สักสี่ใบ ว้าว หมายเลขสอง ยี่สิบสอง สองวัน สองวีค เดือนกุมภา อาจจะมีความเกี่ยวข้องนะคะ เดือนเมษา เลขสี่ วันพุธ วันที่หนึ่ง หมายเลขสิบเอ็ด มกรา หนึ่ง day หนึ่ง วีค กันยายน นะคะ ธันวาคม พฤศจิกายน เก้า วีค เก้า เดือน นี่นะคะ ระยะเวลาด้วย หรือว่าเดือนที่ตาบอกไป ที่มีความเกี่ยวข้อง แต่เร็วๆเลยก็คือแบบ หนึ่ง day หนึ่ง week นะ โอเค ต่อมาเรามาดูกันหน่อยสิว่าเขาคือใครนะ เก็บอันนี้ไปเลยละกัน เขาคือใครคะ โอเค ว้าว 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 โอเค เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงก็ได้ หรือ เอ่อ อย่างที่ตาบอกเนาะว่า เราอะอยู่ในกายหยาบที่อยู่ในโลก สาม ดี อะค่ะ เรามีร่างเป็นผู้หญิง แต่ว่าเราเป็น masculine ได้ เหมือนตาเงี้ย ตาเป็น masculine แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีพลังงาน feminine นะ มี แต่ว่าเรามีความแบบ masculine มากกว่า ความมุ่งมั่น ความมีวินัย ความตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนอายุน้อยกว่า แล้วมีพลังงาน feminine ในตัว เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ หรือ เอ่อ ชอบฟังเพลง ชอบแต่งตัว ผมสีแดง หรือชอบย้อมผม ก็ได้ค่ะ บางคนเป็นคนรัก หรือเป็นคนที่มีอดีตชาติบางอย่างร่วมกัน ซึ่งคำว่าคนรักเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟน พ่อแม่ หมาแมว นก หรือสัตว์อื่นๆ อารมณ์เหมือน soul family อะค่ะ ที่เขาเกิดมาให้เราได้เจอกันเพื่อแก้ปมหรือ trigger อะไรบางอย่าง เป็นคนที่เย็นชา ก็ได้ เช่น เจ้านายคุณ บอสคุณ เป็นคนที่มีอีโก้เยอะ ไม่ยอมคนก็ได้ หรือเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ มีเปิด มีหลายๆแบบ อาจจะเป็นแบบคนที่อยู่ที่ทำงานติดต่อด้วยเรื่องบางเรื่อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะติดต่อคุณด้วยเรื่องอะไร เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อะที่ได้เจอคนนี้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องดีอย่างเดียวนะ เช่น คนคนนี้อาจจะแบบลบมาเลย พลังงานเชิงลบเยอะๆเลย แต่สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์หรือเป็นของขวัญก็คือว่า ถ้าคุณไม่ได้เจอกับเรื่องลบๆที่เขาคนนี้สร้างสถานการณ์ให้คุณได้เจอ คุณจะไม่เติบโตทางด้านจิตวิญญาณ หรือคุณจะไม่ได้เติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเหมือนทุกวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืม เวลาเราเจอใครทำไม่ดีกับเรา ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีนะ แต่หมายความว่าเขาถูกโปรแกรมมาให้เป็นแบบนั้น เหมือนมนุษย์ เอ ไอ ท่านหนึ่ง โอเคไหมคะ คราวนี้ ใต้สำรับก็คือบางคนน่ะแต่งงานกันอยู่ หรือ หรือบางคนคนนี้คือคนที่คุณกำลังจะแต่งงานกับเขา หรือถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานก็คือเป็น partnership กัน เป็นคนที่แบบติดต่อกันอยู่แล้วก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสนิทกัน ค่อนข้างที่จะรู้จักกันมานานสำหรับบางคนนะคะ โอเค ต่อมามาดูกันว่าไพ่ทาโร่บอกลักษณะของเขาเพิ่มเติมสักสี่ใบ อู้อู้ เดี๋ยวนะ ตาลืมอะไรเปล่าวะ แป๊บนึงนะทุกคน ตาลืมอะไรเปล่าวะ ตาเหมือนลืมใช้ไพ่สำรับนี้เลย ไม่ลืม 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 โอเค ลักษณะเขาค่ะ โอ้ บางคนไม่ได้ติดต่อกันนานก็มีนะ แปดถ้วยอ่ะ โอ้ คือมันอาจจะ no contact ไปแล้วก็ได้อะค่ะ ในรูปแบบบางคนก็คือว่า อืม มันมีการทะเลาะกันแล้วมันพังไปแล้ว ไม่ยอมกัน ไม่ยอมหัก ไม่ยอมงอ ไม่สนใจด้วย แล้วมันเหมือนกับจบไปในรูปแบบที่แบบ เดินออกจากกันไป แต่มันยังเคลียร์ไม่จบอะ เหมือนกับบีบ บีบสิวแล้วบีบไม่สุดอะ หงุดหงิดอะ อืม เหมือนกับมีเสี้ยนมาตำแล้วคุณดึงออกไม่ได้อะ แบบนั้นนะคะ มันหงุดหงิดแบบนั้นอะ คนคนนี้ดูอีโก้เยอะมากเลยนะ แล้วเขาก็อารมณ์กึ่งๆนะ เห็นแก่ตัวเหมือนกันนะคะ หรือคิดเอาแต่ความสุขของตัวเองเป็นหลัก คุณไม่ได้ค่อยรู้สึกดีกับเขาหรอก แม้ว่าเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ สมมุตินะ บางคนเป็นพ่อเป็นแม่ บางคนเป็นสามีภรรยา แต่มันมีบางอย่างที่มันคุยกันแล้วมันจบแบบเดิมทุกทีเลย เช่น คุณแพ้เหมือนเดิมทุกทีเลย คุณไม่เคยชนะเขาได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ เขาเอาแต่ใจตัวเองจังเลย แล้วมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้คุย เช่น สมมติถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย คุณตาอยู่บ้านเดียวกันเลย นั่นหมายความว่า คุณไม่ได้คุยกันปัญหาเนี้ย แล้วอะ แต่มันติดอยู่ในใจอะ นึกออกไหมคะ เหมือนเวลาเรามี ความรู้สึกผุดขึ้นมา แล้วมันเป็นความรู้สึกไม่ดีอะ แต่คุณเพิกเฉยต่อความรู้สึกไม่ดี แล้วก็ไปสนใจอย่างอื่น ที่ตาเคยบอกไงคะว่า เวลาเราเพิกเฉยความรู้สึกไม่ดีแล้วไม่ยอมรับเขาอะ นั่นหมายความว่า เรากำลังให้เขาไม่ได้ไปไหนนะ เขาอะอยู่ตรงนั้น เดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ต้องกลับมาเห็นเขาเหมือนเดิม หรือกลับมา กระตุ้น ให้คุณเจอกับเรื่องแบบเนี้ย เสมอเสมอ แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องเริ่มสงสัยแล้วว่า เฮ้ย ฉันผิดปกติอะไรหรือเปล่า ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมฉันถึงเจอคนแบบนี้ เพื่อให้คุณไปแก้ไข ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง ตรงนั้นให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม คือเขาอาจจะไม่พูด คนคนนี้ค่ะ อาจจะเป็นคนที่ชอบหนีปัญหาก็ได้ ไม่อยากทะเลาะอะ ไม่อยากพูด ไม่อยากที่จะเคลียร์ให้มันจบ เช่นเพื่อนร่วมงาน โยนมางานมาให้เรา เพราะงานตัวเองทำไม่ทัน แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะพูดออกไป คิดเองเออเอง เครียดเอง ไม่พูด เพราะเขารู้สึกว่า ฉันไม่พูดหรอก ถ้าฉันพูดฉันก็แพ้สิ <laughs> The Emperor อะ โอ้ เขารู้สึกว่าฉัน ฉันมีทุกอย่าง แต่มีความสุขไหมอันนี้ไม่รู้ แต่เขาอาจจะเหมือนทำตัวมีความสุขก็ได้ อืม แต่จริงๆเราไม่มี นี่คือลักษณะของเขานะคะ คือเขาอาจจะปลีกตัวออกห่างจากผู้คน หรือออกห่างจากคุณ ทำตัวอารมณ์เหมือนแบบเป็นเหยื่อก็ได้นะ เออ สำหรับบางคนแบบ เธอไม่สนใจฉัน เธอไม่แคร์ฉัน เธอไม่สนใจฉันแล้ว เรามันพังแล้ว เล่นบทเหยื่อก็ได้ แต่ว่าในใจลึกๆอ่ะ เขาอยากติดต่อคุณแหละ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ แต่เขาจะไม่เข้ามาในหัวข้อนี้นะคะ อืม ขอดูลักษณะเพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหม สักสามใบ เขาเป็นคนคิดเยอะมากๆๆนะทุกคน จริงๆอ่ะตัวเองอ่ะเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวนะ เออ แต่ทำตัวเองเหมือนคิงอ่ะ ไม่ ฉันไม่สนใจ เห็นไหม ฉันไม่รับอะไรที่เธอให้ฉันทั้งนั้นแหละ นะคะ อันนี้ตาสื่อสารตามไพ่นะ ก็จะอินนิดนึง แต่จริงๆอ่ะ สิ่งที่มันน่าสงสารนะ คืออย่างนี้ค่ะ เขาอ่ะมีความคิดว่า เขากำลังแสดงตัวตนน่ะ ให้คุณเห็น เป็นอีกตัวตนหนึ่งที่เขาสร้างมันขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้คุณเห็นว่าสิ่งที่อ่อนแอของเขาที่เขาปกปิดไว้ มันคืออะไร เขาสร้าง character นี้ขึ้นมา จริงๆเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก เช่น เขาสร้าง character ของความไม่สนใจ ความเย็นชาเนี่ย ความอีโก้อัตตาให้คุณเห็น จริงๆแล้วข้างในอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะ มันอ่อนแอ มันอ่อนไหว มันไม่มั่นคงเลย แล้วทำเหมือนแบบฉันสบาย อืม แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้ confirm จากหน้าไพ่นะ นี่คือลักษณะของคนคนนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่า เขาจะติดต่อคุณมาเรื่องอะไรคะ เห็นปะ เห็นปะ เห็นไหม โอ้แม่เจ้า แป๊บหนึ่งนะทุกคน เขาเหมือนอดทนเก่งใช่ปะ แต่เขาอดทนไม่เก่งเลยจ้า เออ เขาจะกลับมา อาจจะกลับมาทางเทค ทางที่คุณติดต่อกันอยู่ตลอดอะ มันคงไม่ใช่จดหมายหรอก อาจจะเป็นเทค โทร เมล แชท อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติดต่อมาจริงๆ แล้วก็เหมือนกับมาง้อคุณ หรือแบบ เออ ถ้าไม่ได้แบบไปฮันนีมูนร่วมกัน มันหมายความว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยน่าไปเที่ยวอ่ะ ไปกันไหม เฮ้ย คาเฟ่เนี้ย น่าไปอ่ะ ไปด้วยกันหน่อยดิ เออ มันจะเป็นรูปแบบที่มึนๆอ่ะ ตีมึนแบบ เอ้ย ไม่ มันไม่เคยเกิดเรื่องอะไรแบบนั้นเลยนะ ที่เราทะเลาะกันอ่ะ ไม่มี อย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย ร้านเนี้ยน่าไปกินอ่ะ ไปกับเราหน่อยดิ ชวนไปเที่ยวอ่ะ ไปซื้อเสื้อผ้ากับเราหน่อยดิ เนี่ย ตลาดนัดเซฟวันน่ะ ของโคตรถูกเลย อร่อยด้วย ไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเลย อยากไปอ่ะ <laughs> แบบนั้นอ่ะ รู้ไหมว่าเขาพยายามอดทน เนี่ย อดทนเพื่อรอเวลาว่า เออ แล้วคุณจะติดต่อเขามาไหมอ่ะ ถ้าเขาไม่ติดต่อคุณไปอ่ะ แต่มันหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้ติดต่อเขาก็ได้อะค่ะ เออ เออ จริงๆตอนแรกตาไม่ได้เช็คพลังงานใช่ปะ ตาลืมใช่ไหม เออ ขอโทษนะทุกคน ใช่ไหมอ่ะ น่าจะใช่ อืม เนี่ย อีกไม่กี่เดือนเนี่ย อีกไม่กี่วันเขาจะอด ความสิ้นสุด สิ้นสุดความอดทนของเขามันจะเกิดขึ้น แล้วนางฟ้าอยากบอกว่า คนคนนี้เขาไม่ใช่คิดไม่ดีหรอก แต่เขามี character แบบนั้นอะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมา แล้วจะบอกว่าเขาส่องคุณอยู่ ไม่รู้จะส่องทางไหนอะนะ เขาส่องคุณบ่อย เขา เขารอคุณโพสโซเชียลอ่ะ เออ คนคนนี้นะคะ คนที่มีประเด็นร่วมกันเราต้องบอกก่อนนะ คือประเด็นร่วมกันหมายความว่ามันมีการคุยกันแล้วแบบมันไม่โอเคในบางเรื่องแล้วมันแบบ มัน มันจบกันไปแล้วมันไม่โอเคอ่ะ คนคนนี้จะติดต่อกลับมา แล้วเขาก็ดูว่าเออคุณจะโพสโซเชียลอะไรถึงเขาไหม นะคะ อยู่ เป็นคนที่แอบส่องคุณ ไม่รู้อะว่าคือใคร แต่เป็นคนลักษณะแบบนั้น เขาจะติดต่อคุณมาด้วยเรื่องอะไรคะ ตาลืมเช็คพลังงานเฉยเลยอะ ขออภัย โอ้ my god คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อือหือ โอเค สมมุติว่าเขาเป็นเพื่อน เขาเป็นเพื่อน ก่อน เพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนก่อนนะ ที่อาจจะแบบ คุณเหนื่อยใจกับเขามากเลย เออ แล้วมันก็ มันอยู่ๆมันก็คิดถึงอะ เขาจะติดต่อมาด้วยเรื่องแบบ เฮ้ย ฉันจะแต่งงานแล้วนะ มางานแต่งฉันไหม หรือ ถ้าคุณเป็นคนที่คบกับเขา เคยคบกับเขา แล้วคุณมาก่อน แล้วเขาไปเลือกคนใหม่ เขาก็ยังจะกล้าที่จะมาบอกคุณว่า ฉันจะแต่งงานแล้วนะ เธอมางานแต่งฉันไหม เออ แต่ถ้า ไม่ใช่ เรื่องของความรักนะ อืม มันอาจจะเป็นไปได้ว่า ฉันสมัครงานเยอะเลยอะ เนี่ย ตอนนี้ฉันได้งานแล้วนะ เธอมาฉลองกับฉันหน่อยได้ไหม อืม หรือ กำลังจะเปิดบริษัท เหนื่อยมากๆเลย ทำงานประจำเหนื่อยมากเลย แล้วเนี่ยกำลังจะเปิดบริษัท อืม กำลังจะเปิดบริษัทแล้วอะ มันเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับครอบครัวหรือฉันรักมันมากเลยอะ ฉันกำลังจะเริ่มต้นเปิดบริษัท เธอมาร่วมแสดงความยินดีกับฉันไหม ถ้าสมมุติ เขากำลังลังเล อยู่ว่าเขาจะเลือกใคร แล้วคุณมาทีหลัง เขาจะตัดสินใจบอกว่าเขาเลือกคุณ อันนี้คือความรักนะคะ โอเคไหม อืม มาดูสิ มีอะไรอีกอะ อืม เนี่ยมันมีไพ่คู่ขึ้นมา สบายดีไหม เหนื่อยไหม ใช้ชีวิตเป็นยังไง ที่ทำงานเธอดีไหม เออ จริงๆเขาจะติดต่อกลับมานะ เขาอยากรู้ว่าคุณมีความสุขไหม ถ้าคุณไม่ได้แบบคุยกันนานแล้ว แล้วเขาแต่งงานไปแล้วอะนะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณยังสบายดีไหม คุณมีชีวิตประจำวันดีไหม เหนื่อยไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากรู้เรื่องทั่วไป อยากติดต่อมาเรื่องอะไรอีกคะ คุณอาจจะบอกว่า อย่า อย่ามาติดต่อฉัน อยากจะส่องฉันก็ส่องไปอย่างนี้ ฉันไม่อยากยุ่งกับเธอ เรื่องนั้นน่ะ เรื่องนั้นน่ะ ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เราอ่ะ สองคนน่ะ รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกไม่ดีอ่ะ ปล่อยให้มันจบไปได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะ แต่ไม่รู้ว่าเจอกันจริงๆ หรือว่าติดต่อมาเขาจะบอกหรือเปล่า แต่ตาเปิดเพิ่มให้ว่าเขาอยากจะติดต่อคุณเรื่องอะไรอ่ะ ในวันที่มันจบกันไม่ดี ในวันที่มันมีบางสิ่งบางอย่างพังในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อ่ะ เขาอยากจะขอโทษนะ ที่เขารับมือกับมันได้ไม่ดีพอ แต่เรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมได้ไหม เรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม เรากลับมาเป็นคนที่รักกันเหมือนเดิมได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อันเนี้ยในกรณีที่แบบเขาไม่เลือกคุณ แต่เขาไปเลือกคนใหม่นะ เออ แต่ถ้าเป็นกรณีเพื่อนๆกันหรืออะไรเงี้ย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเสียใจอะ ที่เขาอาจจะแบบทำกับคุณไม่ดีอะ ในเวลานั้นน่ะ แล้วมันฝังใจเขาอยู่ เขาไม่ได้รู้สึกดีเลย เขาอยากจะให้มันผ่านไป อยากให้มีการเริ่มต้นใหม่ของคุณกับเขานะคะ เพิ่มเติมได้ไหมนะ คราวนี้ คราวนี้ เขา เขา ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนี้ค่ะ เออ มันจะเป็นยังไงต่อไป อืม แสดงว่าเขาเลือกคนนั้นไม่ได้เลือกคุณ คุณอยู่ในใจเขาเสมออะ มีคิงถือดาบแล้วมีควีนถือดาบ หรือถ้าที่ตาบอกว่า เออ ฉันตัดสินใจแล้วฉันเลือกเธออะ นั่นหมายความว่าเขาต้องไปเคลียร์ความสัมพันธ์เก่ามาก่อนนะ เขาถึงจะกล้ากลับมาหาคุณ ถ้าจะให้อยู่แบบลับๆอะ คุณไม่เอาหรอก คือต้อง กล้าที่จะชัดเจนก่อน เขา ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไป ตารู้สึกว่าคุณ จะได้เยียวยา ด้วยความรู้สึกบางอย่าง ของคุณกับของเขาอะ แล้วกลับมา ดีขึ้น กลับมามั่นคงขึ้น แต่มันก็ยังมีความรู้สึกเครียดอยู่ เพราะว่ามันเกิดทริกเกอร์ใหญ่ๆ เกิดขึ้นกับคุณกับเขาในบางเรื่องอะค่ะ ตาไม่รู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไหน แต่ว่าสิ่งที่ตาอ่านมาคือลักษณะเป็นแบบนั้นน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เราคุณรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนคนในครอบครัวเลย แต่มาหักหลังคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณรักมากๆ แต่เขาไม่เคยชัดเจน แต่เขาเป็นแบบเนี้ย มันทำให้คุณเกิดปมหรือเกิดบาดแผลที่มันเจ็บมากอะ ซึ่ง ถามว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อไป คือมันยังเป็นเหมือนคนในครอบครัวอยู่ มันยังเป็นเหมือนแบบ มันสามารถกลับมาคุยกันได้ใหม่ กับความสัมพันธ์นี้นะ มันจะต้องเหมือนกับมีฝ่ายหนึ่งที่ยอมแล้วก็เออ เรา เราวางอัตตาเถอะ เราอยู่บนโลกนี้เรามีอายุที่ไม่ได้ยืนยาว เราอย่ามาโกรธกันเลยอะไรเงี้ย แต่ฝั่งคุณน่ะเป็นยังไงอะ อ่ะดูดิ อย่ามายุ่งกับฉัน คุณแบบก็มาดิ ตั้งดาบละ ไม่ใช่ คุณบอกว่าเฮ้ย คุณก็จะเป็นอย่างนั้นละค่ะ เรื่องมันแล้วก็ให้แล้วไปเถอะ เออ คุณไม่ได้ยึดติดแล้ว อืม คุณรู้สึกว่าคุณอยากรักตัวเองแล้วอะ คุณไม่อยากมายึดติดกับความเจ็บปวดแล้วอะ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เอาเวลา move on ไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า เออ อ่านไปอ่านมามันเป็นอย่างนี้ซะอีก เท่ากับว่าสรุปอีกรอบ ถ้า เขา ถ้าเขาเอาความรักก่อนนะ ถ้าเขาไม่ได้เลือกคุณแต่ไปเลือกคนใหม่ เขาอยากจะกลับมาขอโทษหรือคืนดีกับคุณในบางเรื่อง ถ้าเขาไม่ได้เลือกคนใหม่ ถ้าเขาไม่เลือกคนเก่า เขาเลือกคุณ เขาจะกลับมาทำให้ดีขึ้น แต่ถ้าเขาเป็นเพื่อน เป็นคนที่คุณรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะขอ ให้ลืมๆไปแล้วก็ก้าวไปข้างหน้า แล้วคุณก็จะให้อภัยเขาได้ด้วยนะคะ คนคนนี้นะ โอเค มาดูกันซิก่อนไป ไพ่แนะนำความสัมพันธ์นี้ว่าไงจ๊ะ อืม อะไรที่มันแล้วไปแล้ว อะไรที่มันเคยเกิดขึ้นน่ะค่ะ มันอาจจะวางได้ยากหน่อยนะ แต่สุดท้ายเราก็จะกลับมาเป็นคนที่เข้าใจกันเหมือนเดิม ใครที่ทะเลาะกับเพื่อนก็จะกลับมารักกันเหมือนเดิม หรือกลับมาเป็นแก๊งเดียวกันได้ บางสิ่งบางอย่างเขาอยากให้คุณปล่อยวาง แต่ไม่รู้มันจะวางได้แค่ไหน อย่าไปคิดเยอะเลย เราอยู่ได้อีกกี่ปีกันเชียวอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่อยากให้คุณยึดติด เขานี่คือคนที่ปกป้องดูแลคุณไม่รู้ว่าใครอะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่มันแล้วไปแล้วก็ ให้มันแล้วไป เขาบอกแบบนั้น อย่าไปมัวแต่คิด ในเชิงลบหรือคิดมากกับมันเลย ปล่อยให้มันจบไป มันคือสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ นะคะ นี่คือเรื่องราวของคน Random นี้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตา ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ